คุณน้ำทิพย์ครับ น้องเขาก็รักนับถือป้าต้อยตลอดนะคะ เราติดตามน้องนางปีกว่า เมื่อก่อนใช่ครับ คุณน้ำทิพย์ครับ เมื่อก่อนใช่ เขารักนะครับ เขารัก เขานับถือป้าต้อยมาตลอด อันนี้ผมรู้ครับ แต่ตอนหลังมาเนี่ยมันไม่ใช่แล้วครับ คุณน้ำทิพย์ครับ ตอนหลังมาเนี่ย เขาเปลี่ยนไปแล้วครับ เขาเปลี่ยนไปแล้วครับ เขาไม่ใช่ เขาไม่ใช่น้องคนเดิมอีกแล้วครับ เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าผมคุยกับป้าต้อยทุกวันครับ เขามาในแนวแบบ คือยังไงอะ ถ้า เอาจริงๆนะ ตามความรู้สึกของผมนะ ที่ผมคุยกับป้าต้อยนะ ผมคิดว่าน้องเขาน่ะ ป่วยนะครับ ป่วยเป็นโรคประสาทอ่อนๆ อันนี้ไม่ได้ว่าน้องเขานะ คือเหมือนกับเขา เขาเรียกร้องความสนใจ เหมือนกับเขาจะกลายเป็นโรคซึมเศร้าอ่ะ ต้องการเรียกร้องความสนใจนะครับ เพราะอะไร เพราะจากการที่ ตอนหลังมาเนี่ย ช่วงระยะเวลาหลังๆ อาทิตย์ที่ผ่านมาหรือสองอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย เขาพยายามนะครับ ติดต่อไปหาป้าเขานะครับ ติดต่อไปหาป้าเขา ซึ่ง โทรไปเนี่ย ป้าแกทำ แกติดธุระ แกไม่ว่าง บางทีแกก็ไม่รับสาย หล่อนก็ได้เขียนแชทนะครับ ไปหาป้า ชวนป้าแก พูด เรื่องกับคงกับข้าวมั่ง คือ ก่อนหน้านี้ หล่อน เคยส่งแชทไปหาป้าแกแล้ว หล่อนพูดเหมือนน้อยใจ เหมือนพูดประชดป้าเขา หล่อนบอกว่า ตอนนี้ หนูได้ป้าคนใหม่แล้วนะ ตอนนี้หนูได้ป้าคนใหม่แล้วนะ หนูกับป้าคนใหม่เนี่ยคุยกันทุกวัน พูดเพื่ออะไร นะครับ ถามว่าป้า ถามว่าป้าต้อยเขาจะรู้สึกแย่เหรอ ถ้า ถ้า ถ้าน้องเขาพูดแบบนี้ ป้าต้อยเขาจะรู้สึกแย่เหรอ รู้สึกว่า โอ้ ไม่รักป้าแล้วเหรอ ทำไมไปหาป้าคนใหม่แทนป้าแล้วไม่รักป้าเหรอ เขาคิดว่าป้าต้อยจะเป็นแบบนี้เหรอ แล้วถามดูถ้าคนเราน่ะปกติดีๆถ้าไม่เป็นโรคประสาทน่ะจะพูดแบบนี้ไหม จะเขียนแบบนี้ไหมเขียนบอกว่า ป้าหนูมีป้าคนใหม่แล้วนะ แล้วหนูกับป้าคนใหม่คุยกันทุกวัน คือพูดแบบนี้เขียนแบบนี้เนี่ยมันคนเหมือนคนป่วยจิตแล้วอ่ะ ใช่ไหมคนเหมือนความอกขาดความอบอุ่นเรียกร้องความสนใจแล้วเนี่ย ทีนี้พอตอนหลังมาป้าแกก็ออกห่างเสร็จนางก็โทรไป นะหรือว่าหล่อนก็โทรไป ป้าก็ไม่รับสุดท้ายนางเขียนไปเอาเขียนไปบอกว่าป้าทำไมไม่รับสายหนู อ่าป้าเป็นไงบ้างป้าสบายดีไหม เออแล้วก็พูดถึงเรื่องว่าเนี่ยเดี๋ยวทำกับคงกับข้าวนี่สุดท้ายป้าแกก็ใจอ่อนแกก็ ความที่เป็นผู้ใหญ่ เด็กมันเขียนมาแกก็ต้องตอบกลับไปตามมารยาท ป้าแกก็ตอบกลับไปแกก็บอกอ๋อแกไม่ว่างแกทำธุระติดธุระโน่นนี่นั่น เสร็จ ป้าแกก็ถามว่าเอาแล้วป้าคนใหม่ของของหนูเป็นไงบ้างเออแกดีไหมโน่นนี่นั่น อ๋อตอนนี้ก็ไม่ได้คุยแล้วป้า อ้าวสรุปว่าตอนนี้ไม่ได้คุยละ ไม่ได้คุยกับป้าคนใหม่ละ ไม่รู้ว่าป้าคนใหม่แก แกคงรับไม่ได้หรือแกอาจจะรู้อะไรทันหรือว่าแกอาจจะแบบดูแล้วมันแปลกๆแกก็เลยถอยแล้วมั้ง นะ ก็ทำทีเหมือนจะง้อป้าป้าต้อยกลับคืนนะครับ แล้วก็มีการพูดในทำนองกับป้าต้อยว่าเออที่เจ้าปู่ เออ เขาออกมา ด่าหนูตอนนั้น ตอนนี้หนูก็ไม่ได้โกรธอะไรพี่เขาแล้วนะครับไม่ได้โกรธอะไรพี่เขาแล้วเพราะ จากที่ดูดูเนี่ยพี่เขาก็ หวังดีกับหนู เพราะตั้งแต่พี่เขาออกมา พูดวันนั้น ฝั่งทีมงานเขาก็ ไม่ได้มาแขวะไม่ได้มาด่าอะไรหนูอีก เพราะฉะนั้นก็เท่ากับว่าพี่เจ้าปู่เขาเขาทำเพื่อช่วยหนูจริงๆคือพูดแบบนี้อ่ะ แล้วจู่ๆวันนี้ จู่ๆวันนี้เจ้าปู่ออกมา พูดถึงเรื่อง การไม่ชอบมาพากลของทีมงานเนี่ย ก็เกิดขึ้นมาดิ้นขึ้นมาปกป้องเขาอีกแล้วก็มาพาดพิงมามามาพูดเหมือน เหมือนตำหนิ เจ้าปู่อีกกูก็เลยงงไงกูก็เลยงงว่ามันเป็นอะไรกันแน่เนี่ยมันเป็นไบโพล่าหรือเปล่า หรือมันกินยาผิดซองหรือเปล่าหรือมันเกิดมันมีอาการป่วยทางจิตหรือเปล่า ถ้าป่วยทางจิตจริงๆหรือขาดยานะ ให้ไปรับยาที่ช่อง สามสิบสี่นะ อ้าวจริงๆ ถ้ายาหมด หรือไม่มียาขาดยา ป่วยทางจิตก็ให้ไปรับยาในช่องสามสิบสี่ คือกูงงอ่ะ มันคน สองบุคลิกเนี่ยมันมันแบบงงอ่ะ ป้าต้อยยังตกใจเลยนะครับป้าต้อยตกใจเลยนะ เนี่ยก่อนจะขึ้นไลฟ์สดเนี่ย คุยกับป้าต้อยอ่ะป้าต้อยตกใจป้าต้อยบอกโอ้ ทำไมเหมือนกับ คือทำไมเป็นแบบนี้อ่ะ งงอ่ะ พิลึกคน นะ มันพิลึกคน แล้ววันนี้ผมก็ไม่ได้ด่าน้องเขารุนแรงอะไรมากมายนะใช่ไหม ฮะ ผมก็ได้ไม่ได้ด่าอะไรรุนแรงมากมายนะใช่ไหมล่ะ แต่มันก็มีหลุดบ้างมีหลุดมีมีมีหลุดคำด่าบางคำบ้างนะครับ คือมันอดไม่ไหวอ่ะ มันอดไม่ไหวกับพฤติกรรม มันอดไม่ไหวกับข้อสงสัยของผมเนี่ย แล้วจาก